สวัสดีครับผม Grillmelon นะครับ ก่อนอื่นเลยก็เราจะมาพูดถึงกันว่าผมเปิดช่อง YouTube นี้มาเพื่อจะทำอะไรบ้างนะครับ ผมจะใช้ชื่อ Account นี้ว่า Grillmelon นะครับ ซึ่งถ้าแปลโดยภาษาไทยก็คือแตงโมย่างนั่นแหละฮะแต่ว่าทำไมต้องย่างก็มันร้อนครับ แล้วดูผิวผมเชียแบบ ดำได้ใจจริงๆ โอเค เข้าเรื่อง จริงๆแล้วอ่ะผมเปิดช่อง YouTube มาประมาณ 3 หรือ 4 ช่องแล้วมั้ง แต่ว่ายังไม่มีช่องที่เป็นแบบค่อนข้าง original ชัดเจนนะฮะผมก็เลยตัดสินใจจะมาเปิดช่องนี้ ขอเท้าความนิดนึงว่าเมื่อก่อนผมจะเริ่มมาจากการทำ MV ล้อเลียนเพลงเกาหลีนะฮะแบบพวกทับนรกอะไรพวกเนี้ย แต่ก็ช่องโดนปิดไปแล้ว <laughs> อาจจะเพราะว่าโดน report เยอะอะไรอย่างงี้บ้างครับ ก็เลยแบบหายไปเลยทุกจิกทุกอย่างที่ทำไว้นะฮะ ก็ต่อมาเนี่ยผมก็เลยมาทำเป็นการรีมิกเพลงที่เรียกว่า Mash Up นะฮะ แบบเอาเพลง 2 เพลงมาทำให้มันเข้ากันกลายเป็นเพลงเดียวกันนะฮะ อันนี้ผมก็เคยทำเมื่อก่อนแล้วก็เลิกทำไปด้วยเหตุผลที่ว่าตอนนั้นมันอายุยังน้อยฮะ แล้วพอคนติดตามเยอะๆแล้วมันรู้สึกกดดัน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยก็ผมลืมรหัสมันไปแล้วนะครับ ก็เลยปล่อยมันทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ ตัดสินใจละช่องที่ 3 เนี่ย ช่องที่ 3 เนี่ยก็ผมก็กะจะทำอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับสายวาดบ้างแล้ว เพราะว่าผมก็มุ่งมั่นกลับไปทางนี้อยู่เนาะแต่ไปไปมาๆก็กลับไปทำในตัว เหมือนถ้าเป็นเกาหลีอีก มันก็เลยทำให้ช่องหลักที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยผู้ติดตามส่วนใหญ่จะเป็นมาจากช่องเก่าจากช่องที่2อะครับที่ผมทำเกี่ยวกับเกาหลี ซึ่งข้อเสียของมันก็คือมันจะ ติดเรื่องของลิขสิทธิ์ ว่าไงเดี๋ยวสร้างรายได้ไม่ได้ใช่ไหมผมก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่อง YouTube มากนะ แต่มันอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าแบบมันไม่ใช่ original content อ่ะมันจะติดปัญหาอะไรสักอย่างอยู่ ผมก็เลยเนี่ยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราทำใหม่ดีกว่าเนาะช่องเนี้ยก็เลยจะใช้ชื่อว่า Grillmelon นะครับผม คอนเทนต์ที่คิดไว้ตอนนี้ยังไม่ค่อยชัดเจน แต่ที่วางแผนไว้จะเป็นเกี่ยวกับพวกspeed paint หรือ how to การใช้โปรแกรม การวาด การ นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับที่ผมรู้นะ อย่างที่ 2 ก็อาจจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับพวกการเล่นเกมนะครับ แล้วก็อาจจะมีการ stream ด้วยนะครับในบางครั้งในบางทีที่ stream เนี่ยอาจจะใช้ตัวของ Facelift นะครับเนี่ยตัวพวกเนี้ยที่ขยับอยู่เนี่ยในการใส่ลงไปด้วย แต่ ไม่อยากเรียกว่าเป็น VTuber เนาะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้มันตลอดนะฮะแบบอาจจะมีการใส่บ้างเล็กๆน้อยๆในบางครั้งในบางโอกาสครับ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ใช้อะไรแบบนี้นะฮะ ก็เลยตัดสินใจทำคลิปนี้ออกมาเพื่อแนะนำตัวคร่าวๆนะครับว่าแนวทางของช่อง YouTube นี้จะทำเกี่ยวกับอะไรนะครับ ส่วนช่องหลักที่มันมีเกี่ยวกับพวกร้องเพลงหรือว่าเกี่ยวกับเกาหลีเนี่ย ผมก็จะใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับ เผื่อว่าบางคนที่สนใจอะไรพวกนี้นะฮะ ก็สามารถไปกดติดตามกันได้นะครับ เหมือนแบบผมมีหลาย ๆ ช่องเพื่อแบบแบ่งแยกเป็นสัดส่วนไปเลยว่าช่องนี้จะไว้ทำอะไรอะไรประมาณนั้นนะครับ อ้อมีอีกคอนเทนต์หนึ่งที่ผมเพิ่งนึกได้ก็คืออาจจะมีการ มาพูดคุยกันเรื่อง Original Story นะครับ ของพวกโปรเจกต์ Original ที่ผมทำอยู่นะฮะ บางเรื่องก็กะว่าจะทำลงเว็บตูนอะไรพวกนี้ครับ หาช่องทางลงนะฮะ แล้วก็บางเรื่องก็จะอาจจะเป็นแบบการตีพิมพ์เพื่อจำหน่ายอะไรพวกนี้นะครับ ก็พวกนั้นในบางครั้งผมอาจจะมาพูดถึงหรือว่า Speed Paint เขาเรียกว่าอะไรอะอะไรนะมันติดอะติดอยู่ที่ปากคำว่าอะไรวะคำว่า concept art concept art นะครับ บางทีอาจจะมีการมา พูดถึงตรงนี้อะไรอย่างนั้นนะครับ ก็ตามนั้นคอนเทนต์หลักๆ ก็จะมีการทำ how to การใช้โปรแกรมหรือการวาดนะครับ แล้วก็การ เล่นเกม แล้วก็การพูดถึง Original Story ที่ผมวางโปรเจกต์ไว้นะครับ รอติดตามกันในอนาคตด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเรื่องของ YouTube อะถึงผมจะทำมานานแล้วนะ แต่ว่าไม่เคยทำ Original Content เลย ก็เลยอาจจะมีบางอย่างติดติดขัดขัดๆบ้างอะไรพวกนี้นะครับ มีอะไรก็คุยแนะนำกันได้นะครับผม หรือถ้าใครอยากจะติดตามผลงานก็สามารถลงไปที่ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ติดตามผลงานไว้ให้นะฮะ แต่ก็ บอกไว้ก่อนนะครับว่ามันค่อนข้างติดเรทพอสมควร ครับก็เดี๋ยวรอดูกันในอนาคตครับว่าผมจะทำวิดีโอแบบไหนออกมาบ้างนะครับ ขอบคุณที่มารับชมนะครับบ๊ายบายครับผม <laughs> สวัสดี